ไม่ตีหนูเลย
ทำไมตัวใหญ่ตีไม่เข้า
ทำไม
ครูจะตีทำไมล่ะครูเขาไม่ตีนักเรียนหรอก
ตีดิตีเพื่อนหนู
พูดเป็นตุเป็นตะ เขาไปเรียนไม่ได้ไปตี
แล้วทำไมเขียนข้ามมาลูก
ไหนคะ
ครูบอก
เดี๋ยวไปเรียนต้องเขียนชื่อเหรอ
ครูไม่ด่าหรอก
วิชาอะไร
กันบ้านไหมคะมีกันบ้านไหม
ไม่ เห็นที่โรงเรียนหมดแล้ว
โอ้ นี่นะคะโอ้โห ครูเขาให้วาดรูปนะคะ
ครูไม่ให้แปรงฟันอร่อยมากเลย
มั่ว
กลับมากินขนมไหมเหรอคะเงินเหลือไหมคะ20
กินกาแฟ
บาท
เดี๋ยว
ไหนดูซิโชว์ซิ
แกะเจ๊
น้องตาลได้เงินไป20 บาทกับขนม2ห่อดูซิ
นะ อะไรนะ
คุณแม่วัดดูเงินหน่อยไม่ใช่คุณแม่วัดดูเงินหน่อยไม่ใช่เอายาสีฟันเอา ก็หลุดเลย
เอาเงินหนูเงินหนู
คุณแม่ไม่เอาหรอกไหนดูซิ จริงเหรอโมว่าไปโรงเรียนแล้วไม่ใช้เงิน โชว์ซิ โชว์สิเอาออกมาหน่อย โอ้ดีจังเลยเห็นโมว่าจะไปกินลูกชิ้น อย่าไปกินเยอะนะคะอ้วน
เมื่อกี้หรอกเขาไม่ขาย
โอ้ โอ้ เขาเห็นหนูอ้วนหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ขาย
เขาไม่ขาย
โอ้ยน่ากลัวมาก นี่นะคะธิดาช้างอยู่ในบ้านโอ้พูดผิด
ขายจะเข้า
ต้องเรียกว่า
วันนี้เรียนกับครูอังกฤษ
เหรอคะ เอาพูดหน่อยสิภาษาอังกฤษแม่ไม่รู้จักเลยยังไงเอ่ย
หนูยังไม่ได้พูดที่โรงเรียน
ครูว่าไงบ้างวันนี้
เพื่อนพูดกับครูภาษาอังกฤษยังไม่พูดเลย
ไม่หนูได้พูดชื่อตัวเองไหม ลองพูดดูสิภาษาอังกฤษ
ไม่บอกไม่บอก
ชื่อเฉอ เอา
นั่งเฉยเลย
ตายแล้วขนมเขาไม่กินเหรอคะ โอ้โหดีจังเลย
ไม่ยังไง เอาไปซื้อไอติมมากินนะตอนนั้น
ก็ดีแล้วไงไม่ได้ใช้เงิน
เพื่อนหนูให้เงินไปซื้อไอติม
ตายแล้ว ตัวเองไม่เอาเงินตัวเองไปซื้อ
เอาไปซื้อโอตังกินที่ข้าง
ว้าวเพื่อนให้เงินเงินตัวเองก็มีไม่ยอมใช้ ต้องใช้เงินตัวเองนะคะ
ไม่ ไม่มีใครเป็นหัวหน้าห้องเลย
แล้วใครเป็น
ไม่เป็น ไม่มีใครเป็น
อ้าว
ครูคนนั้นใจ
ป .2 ยังไงเนี่ย
ไม่ครูคนนั้นใจดีมากเลย ทำงานตัวเองไม่ทำไม่เรียนกับหนูเลยแน่
ก็คุณครูเขาต้องใจดีอยู่แล้วใครทำกันบ้านหรือเรียบร้อยเขาก็ใจดีอยู่แล้วเขาไม่มีจะมาตีเด็กหรอก
ตีหรอกดุ ดูอีก
ดุยังไงอาคุณครูดุยังไง
เพื่อนวางรองเท้าบอกว่ารองเท้าหาย
โอ้น้องลูกตาลได้เขียนชื่อไว้ไหม
รองเท้าเพื่อนหาย
น้องลูกตาลจำรองเท้าตัวเองได้ใช่ไหม
ครูใหญ่จังหาก
โอเค โอ้ครูใหญ่
ครูบอกว่าทำไมครูใหญ่จังไม่เอาไม่เอาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่รองเท้าของเพื่อน
ไม่ใช่ หนูไม่บอก
ต้องเขียนชื่อต้องเขียนชื่อรองเท้าด้วยนะ
เออ ไม่หนูก็บอกคุณครูสิว่าถ้าไม่ใส่คู่ใหญ่อย่างเงี้ยหนูใส่ไม่ได้ขาหนูอะมันขยายแล้ว
หนูบอกแล้วเขียนชื่อในรองเท้าด้วย จะได้ไม่ต้องหาย
อืม
อะไรบ้าง
อันนี้ลงมาแล้วก็ขึ้นมาเองเลยเหรอคะขึ้นบ้านมาเองเลยเหรอคะ ไม่ต้องมีคนส่งแล้วใช่ไหม
มันส่งกับพี่เต็มส่ง
ยี่
พี่เต็มใครอยู่บนรถด้วย
เออหนูเขาวิ่งขึ้นมาเองเลยเก่งจะตาย
มันขึ้นมาเอง
อืม เก่งมาก
เดี๋ยวเขาลงมาใครรู้เต็ม
เออ
อะไรบ้าง
ฮะ
กับข้าว
คุณแม่ทำข้าวต้มไว้กินกินไหม
ไม่อยากกินอะไร
ก็ข้าวต้มใส่ไข่ไงหนูจะได้หุ่นดีๆ รีบถอดเสื้อผ้า
หนูกินในนั้นแล้วหนูกินที่โรงเรียนแล้วข้าวต้มเนี่ย
เอารีบถอดเสื้อผ้าจะได้ซักเสื้อผ้ามีแค่ตัวเดียว มีชุดเดียวที่ใส่กระโปรงได้อะรีบ ไปซื้อที่โลตัสนะคะมีกระโปรงเดียวค่ะที่น้องลูกตาลใส่ได้ เพราะด้วยเนื่องว่าไซส์ใหญ่มาก กระโปรงนอกนั้นมีแต่ไซส์เอวเล็กๆค่ะ ลุกขึ้นเร็วรีบค่ะเท่านี้นะคะวันนี้ก็ พามาดูน้องลูกตาลตอนกลับจากโรงเรียนนะคะว่าได้ใช้เงินไหมตกลงก็ไม่ได้ใช้เงินตบมือหน่อยค่ะ กินแค่ข้าวนะคะที่โรงเรียนมีข้าวฟรีค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีดีสวยๆไม่
ว้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำที่บ๊ายบายก่อน ทำไม สวยๆ1 2 3บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ผมขนมถุง